เรียนถามสักนิดหนึ่งนอกจากจะเน้นเรื่องฝายแล้วในเมื่อพี่แมวบอกว่าป่าถูกทำลายไปมากเนี่ยมีโครงการแนวความคิดแม่จะต้องปลูกป่าเสริมไปด้วย
โอ้เราเราเราปลูกป่าที่เอ่อที่ภูแคเนี่ยนะที่
น่าถามซะเลย
เป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นไร่
ครับครับครับ
นะคะ เราก็ทำมาตลอดนะคะเพราะว่ามันมันไม่ไม่ทันกันนะคะ
อืม อืมอืม
ถ้าถ้าเรามาสร้างฝายเพราะตอนนั้นคนก็ยังไม่รู้จักฝายชะลอน้ำ
ใช่ ครับครับ
นะที่เราคิดว่ามันควรจะต้องทำพร้อมกันไป
นั่นสิ
นะคะ
อืม
แล้วก็แต่การปลูกป่าก็เหมือนกันค่ะเราต้องเชื่อแน่เชื่อมั่นว่าปลูกแล้วเนี่ยต้องมีคนดูแลหลังจากนั้นนะคะเราต้องติดตามผล
อืม ครับ
อย่างน้อยที่สุดสามปีเพื่อแน่นอนว่าว่าว่า
ครับ ต้นไม้นั้นอยู่ได้
ถูกต้องค่ะ
เอาละครับพี่แมวครับเราบอกคุณผู้ชมว่าเราจะสาธิตพี่แมวช่วยบอกด้วยว่าขั้นตอนการทำฝายนี่เขาทำยังไงอย่างที่เห็นเนี่ย
อ๋อค่ะอัน
มันมีอะไรสลับซับซ้อนหน่อยนะว่ากันตอนหนึ่ง
จริงๆมันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่มีอะไรซับซับซ้อน
อ่า
เอ่ออันนี้เนี่ยก็จากจากเอ่อต้นแบบนะคะทางมูลที่ที่ก็มาสอนเราว่าต้องทำแบบไหน
อ่า ครับ ครับ ครับ
ก็จะเห็นว่าเขาก็มาเลือกสถานที่ว่าตรงนี้เนี่ยนะคะแล้วเราก็จะใช้ของที่เป็นอยู่ที่เป็นตามธรรมชาติอยู่เนี่ยนะคะ
อ่า อ่า อ่า
ทีนี้ข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นว่าใช้ดิน
อ่า อ่า
นะคะผสม
ขุดดินออกก่อนแล้วป่ะ
ขุดดินออกก่อนนะคะ
อ่าให้เป็นร่องน้ำ
หาเป็นร่องน้ำแล้วก็เพื่อให้เป็นฐานให้มันลึกลงไปหน่อย
อ่า ครับครับ
นะคะแล้วก็เอาปูนเนี่ยลงไปผสม
อ๋อครับ
นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาหินเนี่ยไป
ที่เป็นธรรมชาติเนี่ย
เป็นไปทับ
วางเป็นแนวเนี่ย
นะคะ ใช่ไปทับไปทับ
อืม
ดินกับดินกับ
ดินกับซีเมนต์
ดินกับซีเมนต์ดินกับซีเมนต์เนี่ยผสมกันเรียกว่า
อ่า
soil cement
ครับครับ
แล้วถูก บดอัดโดยหินเนี่ยมันก็จะแข็งก็จะทำให้ฐานเนี่ยค่ะเออแน่น
ครับ ครับ มันมั่นคงมันแน่นอ่า
ใช่ค่ะแล้วแล้วก็คือมันไม่ไม่จำเป็นเพราะว่าเราที่เราบอกแล้วว่าอันนี้เป็นฝายชะลอน้ำไม่ใช่เป็นฝายเก็บกักน้ำเพราะฉะนั้นมันมันมันเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอุดตามรูนิดหน่อยนะคะแล้วมันก็ยังมีทางรูออกไปได้
ครับ อ่า ครับ อืม
เราก็เริ่มเริ่มมาเรียนรู้เมื่อสองปีที่แล้ว ก็ผมก็ได้รับมอบหมายให้เอาพนักงานมาร่วมทำเพื่อเขาจะได้บำเพ็ญประโยชน์แล้วก็ถวายในหลวงเป็นการทำความดีนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้โดยไปเรียนจากห้วยห้องไคก่อนว่าต้นแบบเขาทำยังไงแล้วทำเพื่ออะไร แล้วก็ทำ แล้วผลมันจะเป็นยังไงต่อไป ก็ไปดูจากที่ในหลวงทรงทำเอาไว้นะครับ
ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยเขากำลังทำแนว
เป็นแนว
แล้วเดี๋ยวตรงกลางเนี่ยเขาจะเอาหินก้อนเล็ก
ครับ อ่า
เขาจะหินก้อนเล็กใส่
ครับ
นะคะแล้วก็จะเอาไอ้ซอยซีเมนต์เนี่ย
ครับ
ใส่ไปก่อนแล้วจะหินก้อนเล็กอัดข้างบนนะคะ
รู้สึกเหมือนข้อเครื่องกรองน้ำที่เราเห็นอยู่นะ
ค่ะ
อืม
ประเภทแบบนั้นนะคะ
ครับครับ
ค่ะก็
และขั้นตอนก็มีมีอะไรต่อจากนี้ไหมฮะ
ก็ก็หลังหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีทำข้างๆอะค่ะก็
ครับ
ก็เป็นเขื่อนเอ่อเป็นเหมือนกับเขื่อนอย่างนี้ค่ะพอเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะมองเหมือนเป็นเขื่อนหนึ่งอัน
อื ม
ค่ะ
พูดง่ายว่าเป็นการชะลอความแรงของน้ำนั่นเองน้ำไม่ให้สะน่าจะ
ถูกต้องค่ะ แต่อันนี้อันนี้ใช้หินบางอันก็ใช้ไม้ไผ่นะคะพอไม้ไผ่ทำเป็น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 กรอบไปก่อน
อืม ครับ
แล้วข้างล่างเนี่ยก็ใส่ซอยซีเมนต์
ครับ
นะคะก็เอาเอาเอาซอยซีเมนต์ใส่แล้วก็เอาหินอัดทับ
ครับ
แล้วก็เอาหินก่อขึ้นไปในระหว่างไม้ไผ่สองสองสองแนว
แล้วผมจะไปทุกครั้งที่มีโอกาสทำโดยผมจะเป็นคนนำพวกพนักงานนะครับพวกนี้ ไปครับแรกๆก็คนไม่รู้ก็เลยยังรู้สึกอึดอัดว่าเอ๊ะไปทำไมทำอะไรหลังจากไปทำมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็เริ่มบอกต่อๆกันไปเดี๋ยวนี้เราเปิด อาสารับสมัครที่คนจะไปร่วมกับเราเนี่ย เขาจองกันยาวเหยียดหมดแล้วครับ
ครับก็ฐานะหนึ่งก็คือเป็นพนักงานของบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงนะฮะอีกฐานะหนึ่งก็ ในฐานะที่เป็นพสกนิกรขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็รู้สึกปลาบปลื้มยินดีที่ได้มีโอกาสเขาเรียกว่ามา สนองพระราชดำริโครงการของ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ เสร็จแล้วในฐานะที่พระองค์มีพระราชภารกิจที่มากมายเพื่อ พระสงฆ์นิกรของพระองค์ ส่วนหนึ่งที่เราได้มาวันนี้ก็คือได้มาช่วยแบ่งเบาพระราชภาระของพระองค์ด้วยนะเป็นความภาคภูมิใจและก็เป็นความ รู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างมากในฐานะที่เป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์
เป็นความภูมิใจนะครับที่ได้มาทำความดีให้กับ เป็นการถวายในหลวงโดยการสนองพระราชดำรินะครับขณะเดียวกันสิ่งที่เราทำนี่ก็ จะเป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านที่นี่ เพราะว่ามันก็จะช่วยเก็บกักน้ำ นะครับ ชะลอน้ำไม่ให้มันไหลพรวดพลาดลงไปทำความเสียหาย แล้วก็ทำหน้าแล้งมันก็จะชุ่มชื้นนะครับเพราะว่ามีน้ำที่อยู่ในบริเวณฝายที่เราทำ
นอกจากปูนซีเมนต์ปูนซีเมนต์นครหลวงเนี่ยลงทุนในเรื่องของทุนทรัพย์แล้วแล้วก็หาแนวอาสาสมัครมาแล้วเนี่ยยังมีอะไรที่เราจะต้องไปลงทุนตรงนี้ไหมครับในเรื่องที่จะบันดาลฝายให้เกิดขึ้นมากๆตามแนวพระราชดำริ
ก็ก็
เพื่อเกิดเป็นประโยชน์กับคนในท้องถิ่นในวงกว้างครับ
ใช่ก็อย่างที่บอกค่ะถ้าเราขยายผลไปได้เยอะโดยที่เราทำ
อืม
พี อาร์ ให้เยอะเราเข้าใจว่า
ครับ
สร้างฝายมันไม่ยากเลยนะคะแล้วเราตอนนี้เราก็มีเหมือน
ครับ
train the trainer เรามีคนที่
อืมครับ
สร้างได้เป็นเยอะแล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถ้าใครไหนคนไหนจะสร้างแล้วก็บอกว่ามีกำลังนะคะอยู่ตรงไหนแล้วว่าเราก็เช็คกับมูลนิธิชัยพัฒนาว่ามันถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ทำได้เพราะฉะนั้นที่จะทำได้มีประสิทธิภาพได้ดีที่สุดก็คือว่าเราต้องทำให้เป็นจำนวนเยอะอะค่ะ
อืม ครับ ครับ
ต้องให้คนส่วนใหญ่เข้าใจ
ขยายวงให้กว้างที่สุด
ใครคงให้กว้างถูกต้องค่ะ
เพราะพื้นที่ประเทศมันกว้างใหญ่ไพศาล
เหมือนเราเรียนมหาลัยไปออกค่ายนะครับเขาก็จะมีความรู้สึกก็คุ้นเคยกันเป็นทีมเวิร์กได้ด้วยนะครับแล้วเขาก็มีส่วนร่วมที่จะ ช่วยสร้าง สิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อชาวบ้านแล้วก็ทำความดี เพื่อในหลวงด้วย นะครับทุกคนก็จะมีความสุขลองถามทุกคนได้นี่อาสามาทั้งนั้น ครับ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีฝายชะลอไว้เนี่ยมันก็จะไหลออกลงไปในพื้นที่ราบลุ่มที่ต่ำกว่า เสร็จแล้วก็จะเสียประโยชน์ไปโดยที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์นะฮะพอมีฝายมีโครงการนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยน้ำที่มันจะสูญเสียไปโดยธรรมชาติที่เราไม่ได้เก็บกักไว้เนี่ยมันก็จะยังอยู่เสร็จแล้วมันก็จะกลับคืนมา แบบที่บอกว่าสัตว์ป่าธรรมชาติต่างๆเนี่ยก็จะกลับขึ้นมา
ถ้าสามารถชะลอน้ำได้เนี่ยก็เกิดความอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้น
ใช่
แล้วก็ปลุกจิตสำนึกคนในการมีส่วนร่วมแล้วก็ผูกแหนผูกพันพื้นที่ป่า
ถูกต้องค่ะ
นะครับเพราะเป็นต้นน้ำลำธาร
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นที่อยู่ของสิงสารสัตว์
ถูกต้อง
เรียกว่าคืนสมดุลให้กับธรรมชาติแล้วเราจะได้มีพื้นป่าลดภาวะโลกร้อนได้ด้วย
ถูกต้อง ใช่ ค่ะ
นี่ถือเป็นเป็นแนวทางที่ประเสริฐที่ปูนซีเมนต์นครหลวงดำเนินการอยู่นะครับจริงๆแล้วผมก็
ถูกต้อง
ทางรายการคิดดีทำดีก็อยากจะร่วมส่งเสริมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับปูนซีเมนต์นครหลวงที่ หากิจกรรมดีๆนี้ ในในรูปแบบคืนกำไรกับสังคมและยังรักษาสมดุลธรรมชาติอีกด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณ คุณจันทนาสุขุมานนท์เป็นอย่างสูงครับท่านรองประธานบริหารลูกค้าสัมพันธ์ปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับและนั่นก็คือความตั้งใจ ที่ทำให้เรานั้นได้เข้าใจแล้วว่าฝายชะลอน้ำนั้นมีความสำคัญในการที่จะจรรโลงสังคมไทยอย่างไรทรัพยากรธรรมชาติของเราที่เราควรจะมีความหวงแหนและรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนั่นแหละมาร่วมกันอนุรักษ์รักษากันไว้ครับต้องขอขอบคุณบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้กับสังคมได้รับรู้ถึงความสำคัญของฝายชะลอน้ำ แน่นอนครับวันนี้คุณทำความดีแล้วหรือยังครับสวัสดีครับ